ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับ iPhone 12 mini ครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเกมเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับณกลางปี 2022 แล้วเนาะก็โอเคครับเรามาลุยกันเลยครับผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับเป็นโปร100 เมกไม่ลด speed แล้วก็ iPhone 12 Series เนี่ยก็รองรับ 5G เรียบร้อยแล้วนะครับมา ROV ครับผมส่วน PUBG แล้วก็ Free Fire test ให้แน่นอนนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม ก็มินินะครับผมก็เป็น มินิสมชื่อครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไซส์หน้าจอของเขาจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วเนาะก็น่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบมือถือจอไม่ใหญ่มากนะครับพกพาง่ายพกพาสะดวกน้ำหนักเนี่ยเบากำลังแบบถือใช้งานได้พอดีมือเลยนะครับ ก็โอเคครับผมเข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วครับตัวชิปของเขานะครับจะเป็นตัว Apple A14 Bionic ครับเป็นตัวแรงอยู่แล้วในอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาได้แบบโอ้โหปีกว่าๆแล้วเนาะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือได้ว่าเป็นตัวแรงอยู่แล้วนะครับตั้งค่ากราฟิกแน่นอนครับปรับได้ทุกอย่างเลยสนามรบก็ปรับได้ทุกอย่างเหมือนกันครับผมมาเรามาลุยกันครับ เตรียมพร้อมครับผม ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยไม่จิ๋วเลยครับผม ไม่เล็กเหมือนตัวเลยเสียงถือว่าแบบโอ้โหดังแบบ มีมิติมากครับรายละเอียดตัวเสียงเนี่ยดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องตัวเล็กแค่นี้เนาะขนาดหน้าจออยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับถ้าเทียบกับ iPhone 13 มันต่างกันมากไหมพี่ นี่คือ iPhone 13 นี่คือ iPhone 12 mini ครับก็พอสมควรนะครับผมถือว่าต่างเยอะอยู่นะ ก็ผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจกับคนที่ชอบมือถือจอเล็กๆแหละครับแต่ถ้าคนแบบเอ้ยเคยใช้จอใหญ่ๆมาลองจับเนี่ยผมว่าบางทีมันมีติดขัดแน่นอนอ่ะแต่ถ้าคนที่แบบใช้จอเล็กๆอยู่แล้วว่าเจอมือถือแบบนี้เนี่ย น่าสนใจเลยอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอนเพราะว่าตัวผมเองนะครับก่อนที่ผมจะซื้อ iPhone 13 เนี่ยผมก็เล็งตัวมินิไว้อยู่นะครับเพราะว่าผมชอบมือถือจอไม่ใหญ่มากเนาะพกพาง่ายพกพาสะดวกเงี้ยครับแต่พอมาได้ลองจับตัว iPhone 13 ธรรมดาแล้วเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยอย่างเงี้ยไหนๆก็ซื้อทั้งทีแล้วก็โอเคเอาตัวนี้ไปแหละอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าผมมีตัว S22 Ultra อยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไว้ดูคอนเทนต์ดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม เอาไปเอามาก็ไปจบที่ iPhone 13 แต่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมอยากลองอยากสัมผัสนะครับสำหรับตัว iPhone mini เนาะก็ 12 mini นะครับตอนนี้เนี่ยก็มีวางจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับเครื่องมือหนึ่งบนเว็บไซต์ของตัวทาง Apple นะครับราคาอย่างเป็นทางการของเขาเนี่ย64 กิกจะอยู่ที่ 21,900 นะครับ128 กิกจะอยู่ที่ 23,900 แล้วก็256 กิกเนี่ยจะอยู่ที่ 27,900 นะครับถ้าถามผมแล้วว่าเฮ้ยราคาเครื่องเปล่าราคานี้เนี่ยมันน่าสนใจไหมบอกได้เลยนะครับว่าตัวผมเองเนี่ย ผมคงมองผ่านนะครับถ้าเอาเป็นว่าถ้าเราไปซื้อพร้อมโปรพร้อมอะไรอย่างเงี้ยในราคาที่แบบต่ำกว่า10,000เนี่ยโอ้โหอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีหลายๆค่ายเนาะตอนนี้เนี่ยก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับราคาเขาเนี่ยต่ำกว่าหมื่นครับแล้วใช้โปรไม่แพงด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไป ดูตามโอเปอเรเตอร์ที่เราแบบใช้งานอยู่ก็ได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องมือ2ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีคนมาปล่อยเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆราคาก็หมื่นต้นๆครับหมื่นต้นๆ เครื่องสวยๆเนาะแล้วก็ตัว ประกันก็ยังอยู่เบต้าแบตเตอรี่ก็ยังเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับสำหรับตัวเครื่องมือ2ลำโพงเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ ผมเซอร์ไพรส์ครับถึงแม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะเล็กนะแต่ว่าลำโพงเนี่ยเอ้ยไม่ได้เล็กตามครับผม
Our Slayer Lane tower is under attack.
ตัวนี้นะครับจากที่ผมได้ลองสัมผัสมานะถ้าถามว่าการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างความลื่นไหลความ smooth โอเคไหม ทุกอย่างก็เหมือน iPhone ปกติครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องพิจารณานะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องปรับตัวนิดนึงแล้วกันผมใช้คำว่าต้องปรับตัวแล้วกันเนาะก็คือตัวจอของเขาครับเวลาเราสัมผัสเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ตรงจุดมันก็จะเหมือนแบบทัชไม่ติดอย่างเงี้ยครับเพราะว่า จอเขามันเล็กเนาะตัวตำแหน่งมันก็เล็กลงเงี้ยบางทีเราทัชไปเอ้ยทำไมไม่ติดวะอะไรเงี้ย ต้องปรับตัวนิดนึงครับ แต่พอใช้ไปเรื่อยๆแล้วผมว่าถ้าคุ้นชินแล้วผมว่าก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าใช้แรกๆเนี่ยก็ต้องปรับตัวครับ นี่คือช่วงฟาร์มนะครับเพื่อนๆ ธรรมดาเลยครับแบบ ทำออกมาได้แบบดีมากๆครับผม frame rate นะครับจะอยู่ที่59ครับผมได้ลองเล่นลอง test ก่อนหน้านี้แล้วก็วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว frame rate ของเขา ไปใส่จ้าไปใส่เอา เสร็จไปซะ นี่คือ feeling ในช่วงฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัพเวลให้มันได้เยอะๆก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะตัดกลับมาช่วงที่แบบ เวลเยอะๆแล้วกันช่วงชุลมุนนะครับให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ผมว่าโอเคเลยนะ ถึงแม้ว่าจะจอเล็กไปนิดนึงแต่ว่า feeling ในการเล่นเนี่ยก็ยังดีครับยังดีแต่สิ่งหนึ่งที่ ต้องปรับตัวเลยก็คืออย่างที่ผมพูดไปแล้วครับเวลาตำแหน่งที่เราทัชเนี่ยเราต้องแบบเอ้ยวางนิ้วดีๆนะอย่างเงี้ยต้องเล็งดีๆนะอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะไม่โดนเนาะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงครับในเรื่องตัวการสัมผัสของเขา แต่ว่าในเรื่องความลื่นไหลความ smooth อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหทำออกมาได้ดีมากครับได้ดีมากเพราะว่าตัวชิปของเขาก็เป็นตัวแรงเนาะ จอทัชก็ดีอยู่แล้วครับผม
Double kill.
นี่คือช่วงที่แบบชุลมุนนะครับ ช่วงที่แบบไล่บีเขาเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบบเหมือนสกอร์มันขาดมากครับ 23-1 อ่ะก็เล่นแบบชิวๆอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม <laughs> โคชิโมเลยใช่ไหมแหม ตีกินตีกินอย่างเดียวเลยนะเนี่ย ความร้อนเป็นไงบ้างความร้อนมีนะครับผมความร้อนมี ก็ไม่ได้ร้อนแบบ เอา โอ้โหตีกินตีกินเลยเนาะ แต่ว่าความร้อนของเขานะครับเวลามันมีมาแล้วมันก็ไม่ได้ร้อนน่ากลัวนะครับแล้วก็ไม่ได้ส่งผลต่อแบบเฮ้ยต่อตัว feeling ในการเล่นสักเท่าไหร่นะครับก็ยัง เล่นได้ลื่นดีนะครับผมในเรื่องตัว ความร้อนของเขานะครับ โอ้โห ตาย ผมว่าน่าจะจบแล้วละมั้งเนี่ยเนาะ ซานิดเหรอซานิดเหรอตายไปซะ เฮ้ยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหใครเป็นใครก็ไม่รู้ตอนนี้ครับ มา น่าจะบอทละมั้งเนี่ยเนาะเล่นกับบอทหรือเปล่าเนี่ยน่าจะไม่ได้เล่นกับคนหรอกมั้งเนี่ย โคตรขาดเลยครับอ้าวจบเกมแล้วกันเรา ขี้เกียจ โอเคครับผมมาจบแล้วครับผม แหม่ชิวๆเลยครับ โอเคครับผมสำหรับเจ้า iPhone 12 mini นะครับผมเล่นเกม ROV ณกลางปี 2022 นะครับถ้าไม่ติดว่าจอเล็กเนาะแน่นอนคนที่จะซื้อเนี่ยก็คงต้องชอบจอเล็กอยู่แล้วถ้าถามถึงความแรงเป็นยังไงบ้างหายห่วงครับ feeling ในการเล่นเป็นยังไงบ้างลื่นไหล smooth ดีครับความร้อนมีไหมมีนะแต่ว่าไม่ได้ทำให้ตัว feeling ในการเล่นเกมของเราเนี่ยมัน drop ลงเนาะก็ถือว่าโอเคมากๆครับแต่สำหรับตัวผมเองนะมาลองจับลองสัมผัสเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องปรับตัวเลยก็คือในเรื่องตัวตำแหน่งเนี่ยนิ้วเวลาที่เราจะจิ้มเนี่ยครับต้องแบบเฮ้ยเล็งดีๆหน่อยต้องใช้งานแล้วก็ปรับตัวไปสักพักหนึ่งถึงจะแบบโอเคเนาะ ก็โอเคครับคลิปนี้มาเล่ามาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว iPhone 12 mini เล่นเกม ROV ครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ